ทำน้อย ต้องได้ผลเยอะ ทำเยอะ ต้องให้ได้ผลมาก และผลแห่งบุญนั้นที่เกิดจากมหาทานบารมี จะต้องส่งผลทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย และก็ปัจฉิมวัย แปลว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งหมดอายุขัย ซึ่งก็มี หลักอยู่ว่า ก่อนทำใจต้องผ่องใส กำลังทำต้องปลื้มใจ ว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้ว ปิติใจที่เราเอาชนะความตระหนี่ได้ และเห็นประโยชน์ในการสร้างมหาทานบารมีนี้ ทำไปแล้ว นึกย้อนหลังทีไรก็ปลื้มทุกที ว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว ทรัพย์นี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ประโยชน์ในปัจจุบันคือตัดความตระหนี่และความโลภในใจของเรา ให้จิตของเราบริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดวงบุญ ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคต เหมือนต้นกล้าไม้ที่เราปลูกขึ้น จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต และทรัพย์หยาบนี่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณกุศล โดยผ่านพระพุทธศาสนา เพราะนั้นนึกเมื่อไหร่แล้วก็ปลื้ม ก่อนทำกำลังทำแล้วหลังก็จากทำแล้ว